ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับ ฝากเงิน สองแสนสองหมื่น บาทกับแคมเปญเงินฝาก สิบเอ็ด สิบสอง ให้อัตราดอกเบี้ยแบบ step up นะครับ สูงสุดที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ โดยเป็นแคมเปญจากธนาคารธกสนะ ห้ามพลาดเด็ดขาด ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ รายละเอียดของแคมเปญเงินฝาก สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ คุณสมบัติลูกค้ารายเดิมผู้ฝากเงินในโครงการเงินฝาก Up Level รหัสโครงการ เก้าหก เก้าเก้า ที่ครบกำหนดนะครับ ก็สามารถฝากได้ และลูกค้ารายใหม่นะครับ บุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และเป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย ทรหนึ่งสี่ นะครับ เงื่อนไขการฝาก หนึ่ง ลูกค้ารายเดิมที่เคยฝากโครงการเงินฝาก Up Level รหัสโครงการ เก้าหกเก้าเก้า ที่ครบกำหนดทุกรายนะครับ โปรดติดต่อสาขาเพื่อแสดงความประสงค์ขอฝากต่อโครงการทั้งจำนวนหรือบางส่วนนะครับ หรือไม่ประสงค์ต่อโครงการ โดยให้ดำเนินการได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกแปด นะครับ หากไม่แสดงความประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่ง จะถือว่าลูกค้าประสงค์ฝากต่อโครงการใหม่ และยินยอมปฏิบัติตามเงื่อนไขของผลิตภัณฑ์โครงการใหม่ทุกประการ สอง นะครับ ลูกค้าตามข้อที่หนึ่ง ที่ประสงค์ฝากต่อโครงการบางส่วนหรือไม่ประสงค์ต่อโครงการนะครับ ระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม หกแปด นะครับ ธนาคารจะยกเว้นค่าธรรมเนียมร้อยละหนึ่งของต้นเงินที่ถอนนะครับ ขั้นต่ำครั้งละ ห้าร้อย บาท ดำเนินการได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับต้นเงินที่ไม่ประสงค์ต่อโครงการนะครับ ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยตามเงื่อนไขเงินฝากออมทรัพย์พิเศษตามประเภทลูกค้าและตามประกาศอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคาร สำหรับข้อ สาม ลูกค้ารายใหม่นะครับ บุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และต้องเป็นผู้ที่มีที่ถิ่นที่อยู่ในประเทศนะครับ ทรหนึ่งสี่ เปิดเงินฝากเจ้าเจ้าของเดียวนะครับ เป็นซิงเกิลนะครับ ไม่รับเปิดบัญชีเงินฝากร่วมนะครับ โดย หนึ่ง คน หนึ่ง บัญชีเท่านั้น สี่ การรับฝากนะครับ สำหรับลูกค้ารายเดิมนะครับ รับฝากทั้งจำนวนหรือบางส่วนที่ครบกำหนดสามารถฝากเพิ่มได้ขั้นต่ำครั้งละ ห้าหมื่น บาท ไม่จำกัดจำนวนเงินสูงสุดนะครับของบัญชี สำหรับลูกค้ารายใหม่เปิดบัญชีและฝากขั้นต่ำครั้งละ ห้าหมื่น บาท ไม่จำกัดจำนวนเงินสูงสุดต่อบัญชีนะครับ อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยทั้งโครงการร้อยละ สองจุดหนึ่ง ต่อปีนะครับ แบ่งเป็น สาม ช่วงดังนี้ โดยเงินฝากจะเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ สองจุดสี่เจ็ด ต่อปี เรามาดูแต่ละช่วงอัตราดอกเบี้ยกันช่วงที่หนึ่ง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ ถึง สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกแปด ร้อยละ หนึ่งจุดสาม ต่อปีนะครับ เป็นฝากช่วงที่หนึ่งเนี่ยมัน เก้า เดือน สิบห้า วัน ช่วงที่สองนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกแปด ถึง สิบห้า กันยายน สองห้าหกแปด ร้อยละ หนึ่งจุดหกแปด ต่อปีนะครับ หนึ่ง เดือน ช่วงที่สามนะครับ ตั้งแต่ สิบหก กันยายน สองห้าหกแปด ถึง สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ ร้อยละ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง ต่อปีนะครับ หรือ ยี่สิบเจ็ด วันนั่นเองนะครับ อ่า นี่คือ สาม ช่วงนะครับ ที่จะเปิดให้รับฝากนะครับ สาม ช่วงที่เปิด เอ่อ สาม ช่วงนะครับ ที่ให้อัตราดอกเบี้ย ไม่ใช่รับฝาก สาม ช่วงที่ให้อัตราดอกเบี้ยนะครับ รวมๆกันเฉลี่ยร้อยละ สองจุดหนึ่ง ต่อปี แคมเปญเป็นรูปแบบ step up นะครับ มันมี สาม step ด้วยกัน เรามาไล่ทีละ step นะครับ step ที่หนึ่ง เก้า เดือน สิบห้า วันนะครับ หรือแปลงเป็นวัน สองร้อยแปดสิบแปด วัน ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยรับ สองพันสองร้อยห้าสิบหก บาท หกสิบหก สตางค์ อ่า step ที่สองนะครับ หนึ่ง เดือน สามสิบเอ็ด วัน ดอกเบี้ย หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยให้รับ สามร้อยสิบสาม บาท เก้าสิบเอ็ด สตางค์ แล้วก็ step สุดท้ายนะครับ ยี่สิบเจ็ด วันนะครับ ดอกเบี้ย สิบเอ็ดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยให้รับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้า บาท หกสิบเจ็ด สตางค์ รวมอัตราดอกเบี้ยนะครับ ทั้งหมดคือ สี่พันสามร้อยแปดสิบ บาท ยี่สิบสาม สตางค์นั่นเองนะครับ สรุปดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่พันสามร้อยแปดสิบ บาท ยี่สิบสาม สตางค์ หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก หกร้อยห้าสิบเจ็ด บาท สาม สตางค์ เหลือ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม บาท ยี่สิบ สตางค์นะครับ สรุปเงินต้น สองแสนสองหมื่น บาท บวกดอกเบี้ย สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม บาท ยี่สิบ สตางค์ เป็น สองแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม บาท ยี่สิบ สตางค์นั่นเองนะครับ ก่อนจากการซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ ในช่วงเวลาต่างๆนะมาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนตัวเลขอะไรไปนะครับ เพื่อให้เห็นนะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่าถ้าเราฝากกับแคมเปญนี้จำนวนเงินเท่านี้นะครับ จะได้ดอกเบี้ยโดยประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ท่านสามารถไปคำนวณได้เองนะ เพราะเรามีวิธีบอกอย่างละเอียดนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะ ก่อนจากกันนะครับ ขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ หนึ่ง ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับ และหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการ และแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับ แล้วก็ สอง ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาด หรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับ รูต่างๆนะครับ แล้วก็ สาม ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ สามนะครับไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ สี่นะครับเอ่อห้านะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ หกนะครับไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ เจ็ดนะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆสามเดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทำไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุกสามปีหรือปรับ สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก สองถึงห้า ปีหรือปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ